สวัสดีครับ ช่องเอกลำเพลินโชว์ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา กำลังจะ9 โมงนะครับ ผมมาซ้อมแล้วแต่ยังไม่เห็นใครนะครับ เนี่ย เรามาเจอคุณแม่มนนะครับผมมาถึงโดมแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่น้องแก้มนะครับ <laughs> บีบละแต่ทางนั้น
โอ้มาค่ะมาใส่
วันนี้เราจะไปไหน
พาไปดูช่องห้องน้องแก้มจ้า
ห้องพัก เออ คือเป็นเงียบเงียบเงาเงาๆเหมือนนี้
โอ้ยเนี่ยน้ำขึ้นแต่
บอกย้ำขึ้นแตกสุดๆ เป็นเรื่องธรรมดา ญาตินี่หยัง
เขาเปิดดังผีกัน
บอกข้างๆได้ยินติ
เออเปิดดัง ดังเลยล่ะ
เพื่อนเพื่อนมันมาพักน้ำหรือยังพี่แป้ง
พี่แป้ง
มาหรือยัง
มา
บอกอยู่ผู้เดียวซะก่อนบอกมีมอไซค์ให้ใช่ไหม
แม่
ลำไยแม่นมอขั้นนี้บอนี่
แม่
ว้ายลำไยฝากไว้นอนนี่
หวานหวานเอามากินเขานี่ละ
อืม ตื่นหรอบ่
ตื่นแล้วไปอาบน้ำแล้ว
เอาบ่ เบิ่งได้แม่นบ่นี่ในห้อง ปรึบ จ้าเอ๋
นี่หน้าสดอย่าถ่าย
ถ่ายแล้ว
อย่า
สวยเหมือนเดิม
ไม่เอา
ให้อยู่น้ำแหน่ห้องนั่น
มาดิ
ให้อยู่น้ำแหน่เด้อมือใดจะ
ถ่ายหน้าหนู
ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย น่ารัก
โอ้โห
น่ารัก
เอาเขาซ้อมกี่โมง
ถ่าย 9 โมง
อย่าถ่าย
ถ่ายแล้ว
หน้าสดมันตลก
มันสวย แล้วพี่แป้งจะมาวันไหน
หนูไม่รู้
โอ้ มาถึงกี่โมงเนี่ย
มาถึงแต่เมื่อวานแล้ว
อืม ของพัก VIP
ซ้อมอะไร9 โมงใช่ไหม
ใช่ ระวังหนอนนะ
แล้วนอนอยู่ไหน
หนอนอยู่หลังห้องมันเยอะ ไม่บ่งคนไหม
เห็นแต่อันนี้
รีบแต่งฉันจะรอสัมผัสอยู่
โอ้ย
สวัสดีครับครู
เนี่ยแม่รถแม่ขยับมาทางนี้เออ นั่นแหละ
รถก็มันขวางทาง
ปัวเออแล้วก็เอานั้นเข้ามาข้าง
พี่ก็มอไซค์มาใส่อยู่
จอดไว้นี่ตะปีกายละพ่อเอ้ย
ว่าจะไปบ้านอย่างเจ้า
เออ นัด9 โมงครับผม
อย่าท้ายยังมา
บ่ได้ทาย บ่ได้ทายเลย
ไม่แค่หนาสดอยู่
เออกระทายข้างหลัง
เออนี่สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไป
สัมภาษณ์
พอเปิดหน้า
เอาเปิดหน้า
โอ้
มาหยังนี่ สัมภาษณ์ล่ะ
เอา
มาหยัง
ถามว่ามาหยัง
อืม
มาหาหมูจ้า
มาหาหมู่บ่ได้มาสอบน้ำหมู่ติ
ออกมาสอบครับ มาหาสังคมใหม่
มาหาสังคมใหม่ เมื่อวานเขาก็เหงาอยู่เพิ่นไปต้นตาลเพิ่นบ่ชวนเราตั่ว
เอาเจ้าไลฟ์สดไม่ใช่นี่
<laughs> แม่นอยู่
เออ
<laughs> ชวนอยู่แต่พี่บ่ได้ไป
ก็จะชวนนะเห็นไลฟ์สด
พี่ว่าสิไปขับรถให้พร้อมมื้อวานน่ะ
อุ่นล่ะบ่เอาย่านตาย
โอ๊ยขับเป็นเด้อ
นี่
เออ
ต่อเกียร์อย่างเดียว
ถอนเกียร์หยังไปหัดขับมาบ่แรงแล้ว
บ่เสียดอก
เด็กหญิงแก้ม
ครับ
อยู่ลำเพลินโชว์ปีที่สองนะครับ
ใช่ค่ะ ลำเพลินโชว์ปีที่สอง
ปีนี้ก็เป็นผู้ชายคือเก่า
ผู้หญิงตัว เมืองแต่งตัวดู
บ่เบิ่งจากใส่เสื้อลายจุด
เบิ่งเขาใส่เสื้อหมากกะแลงยางแรงแตงแรงแตงลงถุง
มัน9 โมงแล้วสมควรแต่งแล้วแล้ว
โอ้คนมาหรือยัง หนูยังไม่เห็นใครมาเลยนอกจากเจ้าเนี่ย
เอ้าก็เรามันชอบมาเช้าไงเป็นคนตรงเวลาตลอดนะ
ในหัวแต่
นี่2 โมงไอ้54นะ
เป็นคนตรงเวลาตั้งแต่เรียนแล้ว
ดีมาก
หนูก็ตรง แต่รู้เวลาสาวน้อยดิ
<laughs> เดี๋ยวครูชาติเข้ามาก็จะ9 โมงทุกวัน ผู้ใดสายก็ตัดถิ้ม คือสิบ่สายดอกอยู่ติดหลังเวทีนี่
ก็แบบ
บอกครูศาสตร์เขามานี่
อืม
ว่า
น่าจะสิ้นเดือน
ว่าแม่ก็คิดอยู่ ตอนแรกว่าสิมาพุ่นละ30พุ่นละพร้อม ประตูพุ่นละ
อืม แต่เขาก็ซ้อมซ้อม basic กันแม่
อืม
มีรุ่นพี่ปีก่อนที่แบบว่า เออ เขาได้ท่าเขาได้แนวเขาก็สอนเขาสอนน้องๆจั่งซี้
อืม
ช่วยช่วยกันไป ก็นิวเจนก็น่าจะขึ้นโชว์ใหญ่แค่โชว์ใหญ่แล้วแม่ไม่เกินห้าเพลงประมาณนี้ที่เขาตกลงกันเดะ
ปาด ไหวเลยล่ะ
ห้าเพลงต่อวัน
หาเพลงมันหน่อยเดะ
กูเคยสามเพลงก็เก็บตายแล้วล่ะ
โอ้แต่
ปี
บอกในช่วง
ก่อนผมเต้นเป็น
นี้
คอนเสิร์ตกับช่วงเต้ยเด้มันอีรวมกันสบ
สิบ เขา
รวมกันไหม
ไม่เกินไม่เกินเขาหมายถึงว่า
ปีนี้ก็เก็บตายได้ปีที่แล้ว
แค่โชว์ใหญ่แม่แบบโชว์ใหญ่มันจะเป็นบ่แม่นว่าเร็วแหม
อืม
มันไม่ใช่แบบว่าช่วงคอนเสิร์ตมันจะเป็นเร็วๆปึ๊บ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 จั่งซี้โชว์ใหญ่มันก็สิเป็นประมาณไหว้ครูเห็นบ่มันก็บ่ได้มีจังหวะที่มันเร็ว
แล้วเขาเต้นไหมเขายี่ได้เต้นอะไรไปไหน
ก็รอดู แต่ปีนี้ก็มีอะไรให้ลุ้นเพราะว่า ผู้นำทีมคนใหม่เนาะ
แมน
อืม
ผู้นำทีมใหม่ก็รอติดตามชมนะคะว่าหน้าที่อลังการ
อืมถึงเมื่อไรเธอสิหันหน้ามา
น้ำลงน้องพื้นพุ่นละ
หันหน้ามาแหน่เร็วๆ
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย
เร็วๆหันหน้ามาเร็วๆเร็วๆ
ยา
เดี๋ยวใส่พี่จะอุ๊ยสวยแล้ว
ยัง
หันหน้ามาเร็ว
โอ้ยเสียดายไปสัมภาษณ์ยายมนต์ป่ะ
ๆได้หันมา
ไปสัมภาษณ์
ไหน
เจ้าใส่อะไร
เออได้
TikTok เหรอ
TikTok สวย <laughs> หาใหญ่มน
ไปไทยยายมน
จะกินข้าวมาแล้วติน่ะ
ยังครับกินเป็นวิตามินแล้วก็กินโปรตีน
โอ้ยขี้เดียดสำเนียงดิ
<laughs> โปรตีนไงเขากินโปรตีนเราจะเป็นคนที่มีกล้าม
กล้ามอย่างกล้ามปู
โว้ย มื้อแลงนี้กินข้าวกับหยัง แม่สิเมือมื้อใด
วันอังคารยามแลง
วันอังคาร มื้อนี้วันอันจันทร์บ่ หรือวันอาทิตย์วะ
วันพุธ
วันจันทร์ แก้มสิบ่ไห้คิดฮอดบ่ล่ะ
ข้อยย้านได้ผีหลอก
<laughs> บ่มีดอก ห้อง
เจ้าไปเบิ่งข้างหลังแม่ที่บอกว่า
สี่เหลี่ยมแคบๆ หนอนบ่
หอยทากเต็มเลย
ก็หอยทากทั้งหอยทากทั้งหนอนนั่นแหละ
แล้วหนอนนี่หนูยังไม่เห็นเลย
อืม เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ ครึมๆ คือเก่า แต่ว่าฝนตกคุมื้อเลยเด้อยู่นี่ แม่น เดี๋ยวก็ตก เออ เดี๋ยววันนี้ก็ตก รอหน่อย
โอ้ย เมื่อวานมันบ่ไหว
บ๊ายบายคลิปหน่อย จะลงคลิปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามน้องแก้มด้วยนะครับผม ฤดูกาลนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
เอา
ครับผม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย